ขวัญไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ขวัญกราบขอโทษจริงๆค่ะ
ก็แง่ล่ะ ถ้าเธอตั้งใจเนี่ยป่านเนี้ยเตี่ยฉันคงตกกระไดคอหักตายไปแล้วแหละ
แต่ถ้าเราคุยกันดีๆ ก็คงจะไม่มีเรื่อง จริงไหมคะเจ้าสัว
นี่เจ้าที แกช่วยพาเมียกับแม่ยายแกกลับบ้านไปทีไป ก่อนที่ฉันจะเจอโรคหัวใจแถมมาด้วยอีกโรคหนึ่ง
งั้นประวานนอนเป็นเพื่อนอากงนะครับ พ่อเตรียมเสื้อผ้ามาให้แล้ว
เฮ้ย แล้วแกจะให้หลานลำบากมานอนกับฉันทำไม
เตี่ยจะได้มีเพื่อนไงครับ อยู่กับพยาบาลจะอุ่นใจถ้าอยู่กับหลานได้ยังไง ไหนเตี่ยบอกว่าเตี่ยคิดถึงหลานไง ประวาน นอนกับอากงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมารับ
เฮ้ย ไอ้ที ที่ฉันรู้นะว่าแกตั้งใจทิ้งปลาวาฬไว้เพื่อประจบเตี่ย
ก็ช่วยไม่ได้นี่ครับ ลูกผมว่า ไม่ได้บ้าเรียนพิเศษแบบลูกเฮียลูกเจ๊ นี่ขนาดอากงป่วยนะครับ ยังไม่มันดูดำดูดีเลย
ถ้างั้นอ่ะพรุ่งนี้แกรับปาวานกลับบ้านไปเลยนะ ให้คิวลูกพวกฉันบ้าง
ผมว่าเจ๊ไปถามลูกก่อนดีกว่านะครับ ว่าสมัครใจจะมาเยี่ยมหรือเปล่า นอนโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่สบายนะครับ กับประวานเนี่ยผมไม่ห่วงหรอกครับ เพราะว่าเขาอยู่ง่ายกินง่ายจนชิน เป็นห่วงก็แต่ลูกคุณหนูลูกเฮียลูกเจ๊นี่แหละครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า
ไหมลูก เดี๋ยวอากงให้ตังค์แล้วไปซื้อขนมข้างล่างนะ
มาแล้วลูก มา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 นี่ไงอากงอยู่ห้องนี้ลูก
เจ๊เดินเร็วๆ
เป็นไงบ้างอะว่ามาแล้ว เนี่ยหนูพาลูกๆมาเยี่ยมเตี่ยนะ ไปลูกไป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 ลูกไปไปไป กราบอากงสิลูก
กราบด้วยกราบด้วยลูกกราบกราบใกล้
เจ็บไหมเตี่ย
กลับใกล้กลับใกล้กลับใกล้
เอ้าประวาน นี่ พ่อหนูยังไม่มาอีกเหรอลูก
ยังครับ
นี่กะจะทิ้งเราไว้กับอากงอีกแล้วสินะ สัญญาไม่เป็นสัญญาเลยจริงไอ้ทีเตี่ยเป็นไงบ้าง
ให้อากงสิลูกนวดให้อากงสิลูกเตี่ยโอ้ซื้อของมาเยี่ยมเตี่ยเยอะเลยนะ
ของอร่อยเยอะเลย นวดเตี่ยนวด
บัตเตอร์เค้กนะ
ฝรั่งฝรั่ง
เจ้านี้
กินผลไม้เยอะเตี่ยฝรั่ง
พอแล้ว ใจคอแกจะยัดเยียดของกินหมดนี่เข้าปากทีเดียวเลยหรือไง ปากก็มีปากเดียว
โอ้เตียก็พวกเราอยากให้เตียหายไวๆนี่ครับ
ใช่เตี๋ยกินหน่อยนะ
ฉันจะท้องแตกตายก็เพราะพวกแกนี่แหละแหม ยัดเยียดเข้าไป
ผมก็บอกแล้วว่าเรื่องอาหารบำรุงเนี่ยผมจัดการเองก็ซื้อมาประจบกันอยู่ได้
โหทีแกจะไปรู้อะไรวันๆแกอยู่บ้านที่ไหนฮะ แกจะรู้เหรอว่าเตี๋ยชอบกินอะไรมาเตี๋ยกินนิดหน่อยนะ
บ้าบ้าเนี่ย ผมดีมากเตี่ย แกกินไหมล่ะเอาไหมเอาไหมโอ้ยไม่ไหวพอ
ขออนุญาตนะคะ ถึงเวลาพาคนไข้ไปเอ็กซเรย์กระดูกแล้วค่ะ
เตี๋ยมาเลยช่วยหนูช่วยเตี๋ย
ได้เลย ค่อยนะเตี่ยค่อยนะเตี่ยมา เตี่ยค่อยๆนะเตี่ย เจ็บขาไหมเตี่ยมา เตี่ยค่อยๆเตี่ย
ขอบคุณครับพยาบาลขอบคุณมากเลย
ค่อยๆเตี่ยเดี๋ยวล้ม ได้นะไปให้พยาบาลพาไป
ขออนุญาตนะคะ อ๋อไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับคุณพยาบาล
มาเตี๋ยหนูไปด้วยค่ะมาเตี๋ยนะ
เตี่ยไม่ต้องเดี๋ยวดีๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่พยาบาลนะคะ
เห็นไหมครับพยาบาล
นี่ขวัญคุณรออยู่นี่